สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
โอ้ยตอนคืนนี้ไม่ค่อยมีคนมาเลยนะเคียเนาะ
จริง
บรรยากาศก็โคตรจะดี
สูดอากาศเต็มปอด
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
กินเหม็นๆนี่กินเหรอวะ
ไม่ใช่กินบรรยากาศน้ำทะเลนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวนายคิดว่าแปลกๆไหมรู้สึกว่าน้ำมันดูเอียงไงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เรือมันดูเอียงปะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะแปลกๆเฮ้ยฉันไหลฉันไหลฉันไหล
ซามิ ซามิ ซามิไหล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 
เอ้ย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 
เหลาเหลาเหลา
ไม่นะ โอ้ยทำไมรู้สึกเจ้าคือไส้อาเจียน รู้สึกน้ำทะเลเต็มปอดเลยพวกเรารอดอยู่เพื่อน
เรายังรอดเดี๋ยวแต่
โอ้ย
ที่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะหรือว่าเราติดเกาะเหมือนในหนัง
เฮ้ยหรือว่านี่คือเกาะ
เกาะที่นี่ที่ไหน
นั้นอะเกาะนั้นอะ
เกาะอะไรผีเสื้อสมุทรเหรอ
เกาะไม่รู้
อะไรของเองเนี่ย
ไม่มีเกาะพิเศษไม่มีโอ้
เฮ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลครับมีใครอยู่บนเกาะนี้ไหม
เฮ้ยหรือว่า เราต้องไปทาซานวะ
หวังว่าจะไม่ใช่เกาะร้างนะเพื่อนนะ ช่วยด้วยครับมีใครอยู่บริเวณแถวนี้ไหม ไม่น่ามี
ไม่มี
โอ้ยเฮ้ยฉันหิวน้ำจังเลยอะเพื่อน
กินน้ำทะเลไปก่อนไหม
อย่าบ้าเรากินได้ยังไงน้ำทะเลมีสารอะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลยมีพวกเชื้อโรคด้วยนะอย่าลืมเค็มก็เค็ม
มีเกลือ
แต่ว่าฝั่งนั้นรู้สึกว่าจะมีทางเฮ้ยตรงนี้มีแคมป์
มีคนอยู่มีใครอยู่ไหมคร
แสัดงว่าให้เราแผนที่ฉันว่าเกาะนี้น่าจะอยู่บนแผนที่ว่ามีโอกาสที่จะมีคนมารับเรา
บ โอเค
โอ้ยโอ้ยชอบ เพื่อนได้ดู ข้างหน้านะนี่เดี๋ยวโครงกระดูก
ใคร อะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เขาตายแล้ว
เขาตายแล้วใช่เขาตายแล้วเขาตายได้ไงอ่ะก็ที่นี่มันเกาะมันน่าจะหาไม่น่ายากใช่ไหมก็แค่ตกปลากินน้ำผลไม้แบบหมายถึงว่าน้ำดื่มก็น่าจะขุดน้ำจืดอะไรเหมือนในหนังป่ะแล้วก็กินน้ำมะพร้าวอะไรเงี้ยทำไมเขาถึงตายอ่ะมีเตียงนอนเดี๋ยวนะมี2เตียงอาจจะมีคนอยู่รอดก็ได้นะได้เห็นไหมเขามี2 เตียงอ่ะอาจจะมีผู้รอดชีวิตหลงเหลือก็ได้นะเว้ยในกล่องนี้มีอะไรอ่ะ
ไม่ ก็หรือว่าเขาอายุ ว่ะ ลองดูดิ
เฮ้ยมีหนังสือด้วยมีกรรไกร มีขวานมีที่เกี่ยวตกปลามีเนื้อเน่าสมุดนี้ เฮ้ยสมุดนี้มีคำอ่านอยู่ในนี้เขียนว่าไม่รู้ว่าจะมีใครได้อ่านหนังสือเล่มนี้ไหมแต่ถ้าได้อ่านแล้วแปลว่าฉันก็คงไม่อยู่แล้วนี่เป็นสมุดที่ช่วยให้พวกนายรอดจากเกาะนี้ได้ถึงเกาะมันจะดูสวยงามแต่ในความสวยงามนั้นมีสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่เขาว่ากันอะ
อะไร พวกงูพิษอะไรงี้เปล่า
ฉันว่าไม่น่าใช่นะกฎข้อที่1แน่นอนว่าตอนนี้อาหารพวกนายไม่มีทางมีแน่นอนถ้ามาอย่างที่นี่นะอาหารของพวกฉันก็น่าจะเน่าไปแล้วน่าจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้พวกนายหาอาหารได้อยู่ไปหาอาหารให้ทันก่อนจะไปกฎข้อต่อไปจะยิ่งทำให้พวกนายปลอดภัยเร็วขึ้นเขาว่างั้นอ่ะเราต้องรีบทำให้เร็วที่สุดมีขวานมีตกปลามีขวานมีกรรไกรแล้วขวานกรรไกรไปตกปลาไว้ทำอะไรอ่ะ
โอเค โอเค ไม่รู้อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปตกปลาแล้วนายทำอะไรสักอย่างเนี่ย
ฉันลองไปหาผลไม้แถวนี้แล้วก่อนแล้วกันนายก็ไปตกปลาฝั่งทะเลที่มันลึกๆอ่ะอย่าลึกมากนะเพื่อนระวังตกน้ำนะ
โอเค ได้เลย ได้เลยแยกกัน
แถวนี้มันจะมีอะไรบ้างวะเนี่ยฉันอยากได้เป็นผลไม้แอปเปิลหรืออะไรนี่ก็ได้สัก 2-3 อย่างต้องไปหาผลไม้ก่อน
4 hours later.
ฉันเดินมาไกลมากเลยเฮ้ยแอปเปิล ว้าวตรงนี้มีแอปเปิลด้วยสวยงามขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันครับโอ้ยเก็บ1 2โอ้ยแอปเปิลเต็มเลย วันนี้น่าเป็นวันที่ดีนะขอให้ประทังชีวิตวันนี้รอดไปก่อนเผื่ออนาคตเรารู้ว่าเรือล่มแล้วน่าจะมีคนมาช่วยแน่นอน 100% ขอแค่อยู่คืนนี้ไปได้เรามีน้ำสามารถหาน้ำจากแอปเปิลได้ประมาณ2ลูกต่อ1คนน่าจะไหวอยู่แล้วก็กินประทังชีวิตน่าจะพอนะแล้วก็เด็กเคียมีตกปลาอีกอะไรอย่างงี้แล้วก็แอปเปิลไปทับแล้วเคียอยู่ไหนชิบหายแล้วฉันมาไกลเกินเกาะข้ามไปฝั่งนู้นแน่เลยหรือฝั่งนู้นมาเนี่ยจำทางไม่ได้แล้วมันไกลเกินอ่ะชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยโอ้ยมีแต่ต้นมะพร้าวแต่ไม่มีมะพร้าวเลยฉันมาจากฝั่งนู้นหรือเปล่าวะฉันจำไม่ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวลองข้ามไปก่อนจำได้ว่าข้ามน้ำมานะแต่ว่าจำไม่ได้ว่าฝั่งไหนโอ้ยลองเดินไปก่อนแล้วกัน
วันนี้ตกปลาไม่ได้เลยนะมืดก็มืดแล้วเดี๋ยวเสียงอะไรวะ เฮ้ยเอาปลาเดี๋ยวเสียงอะไรอะ
ไกลถึงที่พักเราแล้วแค่ขึ้นภูเขาข้างหน้านี่เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนลำโพงเลย ตัวนี้มีแกะด้วยเดี๋ยวนะ เสียงอะไรวะหรือว่าจะมีเรือมารับเรา ชัวร์เลย เอาล่ะชึบชึบก่อนขึ้นก่อนตัวนี้มีแกะด้วยเดี๋ยว
แซมมี่
มันล่าแกะดีกว่าฉันได้เสียงนายนายอยู่ไหนอะ
นายอยู่ไหน
อ๋อนี่ไงทางซ้ายฉันอยู่นี่มาหนึ่งเคียมีเรือมารับใช่ไหม
นายอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างนายมีเรือมารับใช่ไหมฉันได้เสียงเรือเสียงลำโพงอะ
เอ้ย ไม่ชัวร์ว่าใช่เรือไหมแต่ว่าไม่เห็นเรือสักลำเลยนะคลื่นก็ไม่ขยับเลย
เอาเดี๋ยว ฉันได้ยินเสียงฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่มีนะฉันก็ไปตกปลาฝั่งนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะ
ฝั่งนู้นก็ไม่มีเรือนะต้องเป็นฝั่งนายไม่ใช่หรอนายอย่าล้อเล่นดิ
ไม่มีจริง
นายได้เสียงอะไรบางอย่างไหมแบบเหมือนเสียงอะไรแบบใหญ่ๆก้องกังวานไปทั้งเกาะเลยอะ
เออได้ยินเหมือนกันแต่ก็ไม่ชัวร์มันไม่ใช่เสียงเรือหรือเปล่า
หนังสือนี่เขียนอะไรหรือเปล่าวะกฎเอ้ยมีกฎข้อที่2ถ้าหากได้ยินเสียงลำโพงให้รีบไปตัดใบไม้มาปิดที่พักของพวกนายอันตรายจะใกล้เข้ามาชิบหายแล้วเลยช่วยเพื่อนช่วยหน่อย
ไหน อะ ไร
เขาบอกว่าให้ถ้าได้เสียงลำโพงหรืออะไรบางอย่างอันตรายจะใกล้เข้ามาให้เรารีบตัดใบไม้เนี่ย
แล้วเรือ
ฉันว่าไม่น่าใช่เรือแล้วฉันว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นแน่เลยเข้ามาเร็วมาเร็ว
ไปปิดที่พักประตูพลิก
ช่วยหน่อยเอาไปครึ่งนึงแบ่งกันช่วยโยนไปแล้วโยนไปแล้วข้างหลังอะ
โอเค
ช่วยไปเร็วช่วยไปเร็วอันตรายนั่นคืออะไรอะฉันไม่เข้าใจอะนายไปฝั่งนั้นไปข้างหน้าเดี๋ยวฉันไปตัดไฟเพิ่มคืออะไรอะ
ทหารหรือเปล่า
ทหารหรือว่าจะเป็นพวกโจร
เออว่ะ
เป็นไปได้นะฉันว่าจะเป็นพวก
ไปพังตัว
โจรก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้เนาะไปเร็วไปเร็วหาใบไม้พังตัวโอ๊ยฉันติดอะกำลังไปกำลังไปกำลังไปโอเคเข้ามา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 
โอเค ข้างบนก่อน โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยวต้อง
ชิบหายแล้วเราไม่ได้ดับไฟอะ
โยนฝั่ง เออว่ะ
หาที่เราหลบประมาณนี้กันโอเคแค่นี้น่าจะรอดแล้วเฮ้ยเสียงลำโพงอีกแล้วแต่ว่าฉันว่ารอบนี้มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว อุ้ยฉันได้เสียงมันเสียงฝีเท้าขนาดใหญ่ด้วยเพื่อนแล้วมันก็เก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครเดี๋ยวนั่นมันตัวอะไรอ่ะนี่
ไม่รู้มองไม่ใช่ใบไม้มันบังอ่ะ
ฉันว่าไม่น่าใช่โจรแล้วฉันว่ามันคือตัวอะไรไม่รู้ขนาดใหญ่เงียบไว้เงียบไว้ฉันได้เสียงขนาดใหญ่อยู่ข้างนอกอ่ะแต่นี่เหมือนฉันไหมอุ้ยยังไงตัวอะไรอ่ะเป็นเสียงลำโพงด้วยอ่ะเพื่อน
อุ้ย
อุ้ยมันกำลังข้ามมาหาเราเงียบไว้เงียบไว้ กันหายใจไว้กันหายใจไว้อุ้ยมันทำอะไรข้างนอกอ่ะ
มันตีทั้งมันตี
มันทุบมันนะไฟเราไม่ชอบแสงไฟหรอบ้านเราโอเคบ้านเราไม่มีแสงไฟนะ
ไฟ เออ
อุ้ยมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วเดี๋ยวฉันดูก่อน โอ้ยยังอยู่
ปิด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 
แถวเรา มันกำลังตามหาอาหารอยู่แน่เลยว่ะฉันว่านะฉันได้เสียงพวกแบบวัวแบบพวกวัวหมูหมาวัวแกะ
โอ้ยเพื่อนไม่ดี
หมูอะไรเงี้ยตายแถวนู้นเต็มเลย
ไอ้สมุดเขียนอะไรก่อน
โอเคมาเดินไปแล้วมาเดินไปแล้วมาเดินไปแล้ว
อ่านในสมุดก่อน
สมุดเหรออาจจะมีวิธีการรับมือก็ได้นะกฎข้อที่3มันจะสนใจพวกเสียงแสงสีเป็นพิเศษฉันแนะนำว่าให้พวกนายทำพลุมันจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของมันได้ในเกาะนี้มีที่เก็บดินปืนอยู่พวกฉันรวบรวมไว้แล้ว
โอ้โหแล้วอยู่นี่แล้วมันอยู่ไหนวะ
ที่เก็บดินปืน โอ้ยฝนตกด้วย
แต่ฝั่งซ้ายนายไปฝั่งซ้ายตอนแรกมาไม่เจอเท่ากับว่ามันต้องอยู่ฝั่งขวา
ฝั่งขวาคือฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่
ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรแล้วนอกจากต้นแอปเปิลกับต้นมะพร้าวแล้วก็พวกสัตว์เล็กน้อยตามมาตามมา
โอเคแล้วมันหายไปไหนวะ
มันไปฝั่งซ้ายไงดีแล้วเอามาฝั่งขวาเหอะโอ้ยเสียงมัน
โอเค
เหมือนมันจะกลับมาเลยว่ะ
ทำไม ลางสังหรณ์ฉันไม่ค่อยดีเลยฉันคิดว่ามันอาจจะมาที่ฝั่งเราด้วย
ใช่ มันเหมือนกลับมาเลยไหมได้เสียงมันเนาะไปเร็วไปเร็วไปเร็วฉันว่าอาจจะแบบอาจจะเป็นอยู่ในถ้ำอะไรอย่างงี้ป่ะอ๋อลองเดินสำรวจไปนึงเจอไก่เจอไก่
เออ หรือเออ โอ้นายไก่เลย
ไป ลองเดินหาดูก่อนแล้วกันโอ้ยฝนตกละเลละหน้าเลยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วจริงด้วยอุ้ยแต่มันเหมือนมันจะตามมาเลยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอ้ฝนตกฝนตก อะไรเจออะไร เออเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
มันนึงเอ้ยขุดก่อนเดี๋ยวเอาขวานมาด้วยเฉาะลงเฉาะรั้วได้อยู่ที่นี่อะไรเนี่ยที่เก็บของเหรอเหมือนเขาสร้างไว้ที่เก็บของเลยนะ
เอ๊ะเหลือสัก ไม่รู้ เหมือน
มีปืนมีปืนจริงด้วยนี่ไง
นี่ ไง โอเคมันยังเหลืออยู่
แต่เราขาดกระดาษอ่ะเราต้องใช้กระดาษในการทำพูนะ
กระดาษรู้สึกเหมือนจะต้องใช้พวกอันนี้ป่ะต้นอ้อยอ่ะฉันเห็น
อ๋อต้นไผ่อ๋อแต่ใช่
ตรงแถวแถวแคมป์เรามี
ที่เรากับที่เราผ่ามามันมีต้นไผ่อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ย้อนกลับไป
แล้วเราจะเบี่ยงเบนความสนใจทำไมอ่ะเอาพลุไปทำอะไรหรอ
หรือว่านายจะจุดพลุฝั่งซ้ายเราจะไปฝั่งขวาไงผมมันวิ่งตามเราอะไรเงี้ย
อ๋อประมาณนั้นใช่ไหมทางแคมป์เก่าเราอยู่เดี๋ยวนะฉันหาพลุก่อน โอ้ยฟ้าร้องไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยแต่ว่าทางที่เรามาตอนแรกฉันวิ่งผ่านอยู่นะตอนแรกอ่ะ
ข้างหน้าฉันจำได้ว่ามันมีต้นอ้อยอยู่
ข้างหน้าใช่ไหม โอเคโอเคโอเคเสียงมันเริ่มเงียบไปแล้วนะโอเค
นายทำโต๊ะประดิษฐ์ได้ไหมเฮ้ย
เก็บพลุมาเก็บพลุมา เอ้ยฉันเอาทำน้ำตาลทรายทำไมเนี่ยฉันลืมต้องทำแล้วโต๊ะไม่ดีเหรอนี่ต้องขุดไม้ตรงนี้ก่อนไปนึง
โอเค
เดี๋ยวได้ไปเก็บไม้ไผ่มาเพิ่มไปหน่อยดิ
ได้
เดี๋ยวโอเคเราขุดไม้ตรงนี้ก่อนแล้วก็เอามาทำเป็น กล่องคราฟเครื่องประดิษฐ์เครื่องคราฟอาวุธบาเครื่องสำลี
มาแล้ว
นูบสลับกี้แล้วก็ใช้พลุเพราะฉันได้พลุมา18อันอ่ะ ใส่ไปอีกฉันได้มา6กองนึง
โอเค
โอเคอ่ะกดข้อ4ไหม
เอาดูเขาที่ก่อนหาที่หลบฝนก่อนหาที่หลบฝนต้นไม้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 
แต่ฝนมันจะตกว่ะอ๋อ ต้นไหนต้นไหนต้นหน้าเหรอได้แต่กระดาษเปียกด้วยไม่ใช่ไร
นี่
กฎข้อ4เหรอกฎข้อที่4ข้อท้ายเขาบอกว่าถ้าหากเสียงลำโพงเปลี่ยนไปแปลว่ามันพบพวกนายแล้วฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเสี่ยงไปไหมฉันมีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันแต่ทะเลาะกันนิดหน่อยเขาไปยังอีกเกาะนึงฉันไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมลองไปหาเขาดูถ้าเจอก็ฝากทักทายเขาด้วยล่ะแต่เขาไม่ได้บอกชื่อเลยนะถ้าหากเสียงลำโพงเปลี่ยนไปในแบบไหนอะ
เออว่ะ เสียงกล้องขึ้นไอ้แบบสแกตแก้วหูขึ้นอะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นไปได้นะแต่ฉันไม่ได้เสียงมาเลยนะเพื่อนเฮ้ย
เออ
ลำโพงเปลี่ยนทันทีเลยโอ้โหชิบหายแล้ว
ไป ไปเกาะไหนไปเกาะไหนนาย
เขาบอกว่า
ขุดนาย
ไม่ได้เขาบอกว่าให้ไปทางไหนวะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนมันตามนายอยู่ไม่มีฉันไม่มีเรือเลยโอ้ตัวบ้าแล้วเนี่ย
มีเรือ ไหมมีเรือไหมอีเกาะอี เกาะอยู่อีฝั่งอีเกาะทางข้างหน้า
แล้วเราต้องไปทางที่มันแคบสุดนะเห็นฝั่งนั้นไหมตรงนั้นจะมีแม่น้ำที่มันห่างกันนิดเดียวอยู่เราต้องไปตรงนั้นแหละ
โอเค โอเค
มันตามไปแล้วมันตามไปแล้วมันจะมากินเราแล้ว
ได้ ชาวว่าทางฉุกเฉินนายมีไม้ไหมนายตัดไม้ไหม
เราจะขับเรือเหรอ
ใช่เราจะขี่เอาจากที่นี่ก่อน
ฉั นขับไม่น่าทันว่ะไปเร็วมันก่อนไปเร็วไปเร็ว
เอ้ย ไอ้มีผู้
โอ้ผู้
เอ้ยโอเคไป
เราจะฝั่งนี้แล้วก็เราจะอ้อมไปฝั่งหนึ่งของเกาะตามมาตามมาตามมา
โอเค ไปทางนี้
เราต้องไปฝั่งหนึ่งของเกาะไปหาเพื่อนไอ้คนนี้ก่อนโอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะขับเรือแล้วก็ไปหาของความช่วยเหลือจากคนที่เขาเขียนในหนังสือเล่มนี้
ไปมีฟัก ครับ ได้เลย
โอเคไปนึงเจอเรือแล้วตอนนี้ผีเปรตมันอยู่ไหน
อยู่ตรงพุ
โอ้ยตัวมันเหมือนเปรตฉันเรียกผีเปรตแล้วก่อนแล้วกันเจอ
ผีโปรด
เนี่ยไปนึงโอเคครับเรือต่อมาแต่เรือนี้มันขับได้ไม่นานเท่าไหร่นะมันไม่ใช่เรือที่แบบว่าเรือดีขนาดนั้นอะโอเคขับเสร็จแล้วมาเร็ว
โอเค ทางเดียวที่มันทางไม่เหรอทางขวาไปขวา
โอเค ต้องไปทางขวานะได้เลยเดี๋ยวค่อยทุบเรือใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรได้อยู่ไป
โอเค
เดี๋ยวเว้ยโอเคขออนุญาตจอดก่อนแล้วกันเอาล่ะ
นายมันสมุดมีอะไรเขียนไว้อีกเปล่า
มันก็เขียนแค่นี้นะก็ถ้าเจอก็ฝากทักทายอะไรเงี้ยมีแค่นี้แหละแต่ว่าเราเอาลายมือนี้ไปให้เขาก็ได้สมมุติถ้าเขาไม่เชื่อว่าเรามาจากคนคนนี้วู้แต่มันอยู่สูงมากเลยว่ะเพื่อนแสดงว่าเขาไม่ได้
อ้าวกำ อ๋อ ใช่ โอ้โหโคตรสูง
ฉันว่านะเขาน่าจะไม่ได้คุยกันเป็นปีแล้วแน่เลยหรือไม่ก็คนที่เขียนสมุดเล่มนี้ตายเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็ผีเปรตอ่ะมันน่าจะมาเจอหรืออะไรก็แทะกินเรียบร้อยแล้วแหละใช่ว่าอะไรวานนี้แน่เลยว่ะ
ก็เป็นไปได้ว่ะ
แต่ว่ามันสูงมากเลยนะข้างหน้าเนี่ย
นั่นดิทำไมเขาต้องไปสูงขนาดนั้นวะ
ฉันไม่รู้อ่ะแต่มันสูงแบบโอ้โหนายดูสิสูงแบบ
โอ้แล้วมาตามมาเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะแต่สูงมากเลยข้างหน้าเนี่ยเอาล่ะ
เร็วเอ้ยมาข้างใน
เจอแล้วเออค่อยๆสว่างขึ้นแล้ว
เออ
โอ้ยล่าสุดเราก็รอดแล้วเว้ยแต่บ้านเขาดูพังมากเลยนะเพื่อนเดี๋ยวนะหน้าบ้านเขาดูพังมากเลยนะ
นี่ ค น เดี๋ยว
คุณครับผมขอการความช่วยเหลือผมมาจาก
พอโอ้โห
โอ้โห หายแล้ว
ไม่รอดคู่เลยเหรอ
ผีเปรตมันเคยมาที่นี่แล้วแน่เลย
แปลว่ามันก็มาได้ดีก่อนเนี่ย
คุณนึงเขาไม่ได้มีเขียนวิธีการจัดการหรือล่ามันอย่างนั้นแบบไม่มีอะไรเขียนไว้เลยเหรอวิธีการจัดการหรืออะไรเงี้ย
ไม่มี
เฮ้ยมีปืน
เดี๋ยวมีสื่อด้วย
ในหนังสืออ๋อจริงด้วย
เดี๋ยวหนังสือก่อน
นี่ไงตอนนี้ฉันมาอีกเกาะอย่างน้อยเพื่อนของฉันก็ปลอดภัยจากเจ้าตัวนี้เพราะมันตามฉันมายังเกาะนี้ถึงจะไม่ได้เจอกันอีกก็ตามเห็นมันเขียนกฎที่ช่วยคนที่อาจจะมายังเกาะนี้ฉันเขียนต่อให้ถึงไม่รู้ว่ามันจะเขียนถึงไหนแล้วก็เถอะกฎข้อที่5ฉันเจอซากปืนแล้วเอามาซ่อมฉันเก็บไว้ในกล่องแต่ว่าปืนทำได้แค่ให้มันบาดเจ็บไม่สามารถฆ่ามันได้เสียงอะไรอะใครมันตามมาใช่ไหมนายลองมองหน่อย ฉันลองมาแล้ว
เออว่ะ
ห้ามใช้กระสุนหมดเป็นอันขาดแผนแค่ยิงให้มันบาดเจ็บก็พอเขาว่างั้นในกฎข้อนี้
แล้วใครจะเป็นตัวล่อ
ไม่รู้สิเฮ้ยแต่เขาไม่เขียนเพิ่มนะหลังจากมันบาดเจ็บให้พวกนายแยกกันไปคนที่มีปืนให้ไปทางที่เดินข้างล่างพยายามยิงล่อมันไปอีกคนให้ตามไปข้างล่างข้างหลังถ้ามันหยุดอยู่ปลายทางให้อีกคนจุดพลุข้างหลังขู่ของมันไม่ค่อยดีค่อยๆเดินไปคือยังไงนะสมมติถ้าฉันถือปืนฉันก็ต้องยิงมันใช่ไหม
ใช่นายจะต้องแปลว่าทางข้างล่างมันมีทางข้างล่างมีทางเหรอแซมมี่
ฉันต้องไป ก็ทาง
แซมมี่มันมาแล้วแป๊บนึง
มาแล้วเอางี้ใครจะเป็นคนล่อนายเอาผู้ไปนายเอาผู้ไป
ข้างล่างมีทางอยู่เดี๋ยวนาย โอเคข้างล่างมีทางอยู่แปลว่านายต้องยิงให้มันบาดเจ็บก่อนแล้วเราค่อยลงไปข้างล่างเดี๋ยวนายเดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง
ได้เลย และฉันต้องอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนายอยู่ในบ้านนายหลบไปอยู่ในบ้านก่อน
ใช่ โอเค
ฉันเอง อย่าเข้ามานายผิดไป
ไม่เดี๋ยวไว้เจอกันนะเดี๋ยวฉันตามไปทีหลัง
เอ้ยได้เลยเอ้ยมาเลยมาเลยมาเลยเอ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบาดเจ็บยังไหมเนี่ยมาดิขออนุญาตก่อนนะเคียเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยมันร้องใหญ่เลยชาวบ้านมันน่าจะบาดเจ็บสุดเลยล่ะเคียตามแผนนะทนายฟังฉันอยู่โอเค
เออ
เอ้ยฝนหยุดแล้วด้วยสวยงามเอ้ยเอ้ยเอ้ยบาดเจ็บเสียบ้ายิงขาให้มันบาดเจ็บตามฉันน้อยลงเดี๋ยวฉันจะลงข้างล่างนะ
เออเดี๋ยวฉันตามไป
โอเคตามมาเรามีเหลือกี่นัดกระสุนเราหมดแล้วด้วยค่อยๆยิงค่อยๆยิงล่อมาค่อยๆยิงล่อมานี่ไงเรียบร้อยค่อยๆยิงล่อมา ค่อยๆยิงค่อยๆยิงล่อค่อยๆยิงล่อโอเคได้อยู่
ทำไม่ไปทางขวานะตามไปทางขวาเลย
ทางขวา ได้กำลังมาทางขวาอยู่ตามไปดีว่าผีเป็ดนี่ก็ตามมาเฉลือ23นัดค่อยๆยิงล่อมาแล้วก็เขียนตามแผนที่ได้อยู่ ตามมาไปบ้าตามมาให้เดินตามทางไปเลยน่าจะใช่แหละเขา
ใช่ใช่ตามทางมาเลย
โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยตามมาเว้ยตามมาเว้ยตรงไปตรงไปครับตรงไปโอ้ยอุ้ยมันตามมาใกล้มากฉันเพิ่งเห็นอุ้ยแย่แล้วแย่แล้ว เขียเอาไงต่อ
จะกันไปจะกันไปไม่รู้เราไปข้างหน้าก่อน
จะไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่เราไปข้างหน้าก่อน
นายตามไปเรื่อยๆนะ
ตามอยู่ตามอยู่
ตามมาเว้ยผีเป็ดไอ้บ้าภูเขาอะไรวะเนี่ยขอยิงให้มันบาดเจ็บนี่เล่น ตามมาสิตามมาสิตามมาสิสุดหมดเลยด้วยชิบหายแล้วเฮ้ย เขียตรงนี้มันคือลาวา
เอ้ยอ๋อฉันเข้าใจแล้วนายเราไว้นายเราไว้
ฉันรออยู่จังหวะนี้นายต้อง
จังหวะนี้
ยังไงดีนายต้อง
จังหวะนี้แหละ
ช่วยผลักมันมองฉันสิมองฉันสิบ้ามองฉัน มองฉันเขียจังหวะนี้แหละตีไปเลยตีไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
สวยเพื่อน ย่า
เออเฮ้ยมัน
โอ้มันเจ็บมันร้องหนักเลยมันร้องหนักเลย
เจ็บ
บาดเจ็บมากมันเป็นลาวาไม่บาดเจ็บได้ไงล่ะใช่ไหมล่ะสวยเฮ้ยสวย
เอ้ย
มันหายไปแล้วมันตายแล้ว
มันตายแล้ว
มันต้องดิ่งลงลาวามันสุดท้ายไปแล้ว
ว้าวรอดแล้วว่ะ
จะบอกนะว่าแผนคือก็คือแผนนี้ที่เขาเขียนมาเนี่ยต้องใช้2คนใช่ไหมแต่ทีนี้ฉันว่าเดานะที่เขาเขียนอะที่เขาเขียนแล้วเขาใช้แผนนี้ไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่คนเดียวเว้ย
ใช่ฉันก็ว่างั้นแหละโอ้แปลว่า
ใช่
เพื่อนคนเนี้ยทิ้งเพื่อนมาเพื่อให้อีกคนปลอดภัยแต่ว่าอีกคนไม่รู้
โอ้โหน่าสงสารมากเลยว่ะใช่ใช่ฉันเข้าใจอยู่แล้วมันเหมือนเขาจะมีเขียนต่อนะไม่นึงสมุดเล่มไหนวะเนี่ยหวังว่าจะฆ่ามันได้แล้วนะพวกเราจะได้เลิกวนลูปนี้สักที เขาว่างั้นอะ
โอ้แปลว่าโดนไอ้นี่ฆ่าเลยเหรอ
โอเคขอบคุณมากเลยครับก็เดี๋ยวสมุดเล่มนี้เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ที่หนึ่งแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยว นายฟังสิฉันได้เสียงเรือบีบแตรฉันว่านี่ของจริงฉันว่านี่ของจริง
อะไร เฮ้ย โอ้ โอ้โหเราอยู่โคตรไกลเลย
โอ้ยฉันว่าแต่มันฉันได้ยินนะชิบหายแล้วจะไปทันไหมเนี่ย
เยอะแล้วทันไหมเนี่ย
ไปเร็ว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 วิ่งก่อนเรือครับอยู่ไป
รอก่อน